พอได้เบิ่งครับ สายเลือดออิทธิเดชฟาร์มครับ ชุดนี้นะครับ โตขึ้นมานะครับ ไม่คัดครับ ตัวละห้าร้อยครับ บอกได้เลยครับ พ่อแม่นะครับนำเข้าจากฟาร์มทั้งนั้นครับ ทั้งพ่อแม่เป็นสายเลือดของสารภีชอ หนุ่มโรงหมี่ แล้วก็บางแม่เป็นเอ่อเป็นแม่สายเลือดโกเซมนะครับ ชุดนี้ ส่วนพ่อนะครับจะเป็นหนุ่มโรงหมี่ร้อยนะครับ ชุดนี้ ชุดใหญ่ตัวนี้นะครับ ชุดนี้นะครับ พ่อจะเป็นเอ่อพวกสายเลือดเป็นพระจันทร์เสี้ยวนะครับ แต่ไอ้พวกชุดเล็กเนี่ยนะครับ จะเป็นชั้นหลานชั้นเหลนของเอ่อสายปีใหม่นะครับ ซึ่งซื้อมาตอนนั้นก็คือคู่ละหมื่นนะครับ แล้วก็ตัวพ่อของมันนะครับ ชุดเล็กเนี่ย ตัวพ่อของมันชนะทั้งหมดหกเที่ยวนะครับ ชุดนี้นะทั้งหมดหกเที่ยว ก็ถือว่าโอเคครับ แต่พ่อตอนนี้ตายไปแล้ว เพราะว่าหมาหมามากินหมามากัดตูดนะครับ อันนี้ สวยๆครับไก่ชุดนี้หน้าตา หน้าตาดีทุกตัวครับ ถ้ามองนะครับ อันนี้จะน้อยหน่อยนะครับ เพราะว่าเริ่มขึ้นนอนกันแล้ว ด้านบนก็มีครับนะครับ ตอนนี้เป็นพ่อตัวใหม่ครับ พ่อตัวนี้ก็ ถือว่าใช้ได้ครับฝีมือ เป็นพ่อตอนนี้จะเป็นสายของพ่อนะครับ จะเป็นพ่อพ่อหนุ่มโรงหมี่ส่วนแม่เป็นของเลือดของโกเซมครับ ตัวนี้ ก็ชนะมาประมาณไฟสองไฟครับ เขามาเลี้ยงอยู่ที่นี่ แต่ไฟสุดท้ายครับ ไปเจอตัวเก่งครับ ไปเจอก๋อยตัวเก่งก็เป็นต่อมาครับ เป็นต่อมา สุดท้ายนะครับ โดนก๋อยเขาก๋อยตัวนั้นน่ะเขาชนะมาไม่เกินอันสักตัวครับ ประมาณสี่ห้าไฟ เจอของเราไปก็เกือบได้ครับ แต่ไปพลาดโดนตาในยกที่สามครับ เสียดายครับตอนนี้ แต่ก็เลยเอามาเป็นพ่อพันธุ์ ลองดูครับฝากติดตามด้วยนะครับออิทธิเดชฟาร์มครับ ตรงนี้ขอบคุณครับ